ขอบคุณค่ะ Happy New Year นะคะ
ไปกลับบ้านกัน
There'll be music for tonight. There'll be angels singing lullabies. It's Christmas. Children are gathering around to see if sleigh bells in the sky.
เซอร์ไพรส์
Feeling
พ่อซื้ออะไรมาฝาก
the Christmas magic in the air.
เซอร์ไพรส์มากเลยพ่อ เค้กที่สั่งได้แล้วค่ะ
คดีผมกะจะซื้อไปเซอร์ไพรส์ภรรยากับลูกครับ นี่เค้กมันสวยใช่ไหมครับ
สวยค่ะ
อยากเห็นจัง
เค้กของเราอ่ะเป็นเค้กสีขาวค่ะ สีขาวมันหิมะเลยนะคะ
เห็นไหมเค้กก้อนนี่นะมันมีครีมสีขาวเหมือนเกล็ดหิมะเลยลูก
แล้วเรายังประดับประดาไปด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเลยค่ะเต็มเค้กเลย มีทั้ง
ดอกคริสต์มาสสีแดงตรงกลางของดอกคริสต์มาสนะลูกมีเกสรสีเหลืองอยู่ตรงกลางข้างๆของดอกคริสต์มาสก็จะมีใบไม้สีเขียวสดเลย
แล้วที่สำคัญวันนี้ special ที่สุดเลยค่ะ มีดอกสนค่ะ ดอกสนเนี่ยเหมือนเพิ่งตกลงมาจากต้นสน
ตุ้มลงมาตรงกลางเค้กเนี่ยมาให้ลูกสาวของพ่อกินนะคะ
<laughs> แล้วนอกจากนี้นะคะยังมีนี่ค่ะ
ดอกกุหลาบสีชมพูที่ค่อยๆผลิบานออกมาเหมือนดอกเดียวกันที่พ่อให้แม่ไปปล่อยตอนจีบกันใหม่ๆนะจำได้ไหมล่ะนอกจากนั้นทั้งสามดอกนี้มันก็จะโรยไปด้วยดอกไม้สีขาว
Another year will soon pass us by. Leave all our woes and sorrows behind. The snow as I kiss you under
กินได้ ยัง
กินอย่างเดียวเลย
mistletoe to wish you a merry little Christmas and Wish you a happy New Year.
ไอตัวแสบไหนไหน
ขอเชิญร่วมงานคริสต์มาส สองพันยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม มาร่วมรับของขวัญจากพระเจ้า และร่วมส่งต่อของขวัญของพระองค์ด้วยกันนะคะ